อ่ะเดี๋ยวจะสรุปเรื่องแรกให้นะครับ เรื่องแรกที่จะสอบของ วิทย์เพิ่มนะครับ คือเรื่องกฎของโอห์ม นะกฎของโอห์มเนี่ยเรายังไม่เคยเรียนนะครับ แต่ซึ่งครูจะมาสรุปให้ แล้วก็ ออกทั้งหมดหกข้อนะครับ มีคำนวณด้วย แล้วก็เดี๋ยวครูให้โจทย์ไปเลยว่าโจทย์นั้นออกอะไรบ้าง เนาะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะจะรู้โจทย์นะครับ นักเรียนต้องรู้ก่อนว่า มันมีสูตรอะไรในการคำนวณกฎของโอห์มนะกฎของโอห์มมีสูตรอยู่แค่สามตัว เดี๋ยวลองดูนะครับ เป็นพีระมิด อ่ะ ดูในหน้าจอหรือสไลด์เลยนะครับ โอห์มคือใครสงสัยไหมโอห์มก็คือนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนี่แหละนะครับ ที่เขาคิดความสัมพันธ์คิดอ่า เรียกอะไรอ่ะค้นพบความสัมพันธ์ระหว่าง กระแสไฟฟ้า ความต่างศักย์ไฟฟ้าแล้วก็ความต้านทานไฟฟ้านะครับ ซึ่งมันมีสูตรอยู่แค่สามตัวเนาะให้นักเรียนจำเป็น สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแบบนี้ อ่า โดย ด้านบนนะครับ คือ V ด้านล่างมี I กับ มี I กับ R จะมี วี ไอ อาร์ เนาะ ไม่รู้ว่าจำได้ไหมนะครับ V คืออะไร V คือความต่างศักย์ อันนี้ทวนให้เลยนะครับ ความต่างไม่ใช่ความศักย์ ทวน Z ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ต้องลบ V คือความต่างศักย์ ความต่างศักย์มีหน่วยเป็น โวลต์นะครับ ดังนั้นถ้านักเรียนเห็นในโจทย์ตรงไหนที่มีคำว่าโวลต์นั่นคือความต่างศักย์ R R คือ ความต้านทาน ความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์ม นะครับ เช่นเดียวกัน ถ้านักเรียนเห็นคำว่าโอห์มตัวเลขแล้วตามด้วยโอห์มตรงไหนนั่นคือความต้านทาน และตัวสุดท้ายคือ I I คือกระแส กระแสอะไรไม่ใช่กระแสน้ำ กระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็น แอมแปร์ เห็นไหมว่าที่เรียนตอนแรกสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับ ทีนี้มัน มันเอามาใช้อย่างไรล่ะ จากสามเหลี่ยมนี้มันสามารถ พลิกพลิกแพลงได้ทั้งหมดสามสูตรนะครับ อันแรก ถ้านักเรียนอยากรู้ค่า v ให้นักเรียนปิดตัว v ไว้อ่ะเดี๋ยวครูจะลองปิดตัว v อยากรู้ค่า V นะ ให้นักเรียนเอามือปิดตัว V เห็นไหมครูปิดละ จะเหลือแค่ ไอ อาร์ ดังนั้น สูตรแรกในการหาความต่างศักย์หรือหาตัว V เนี่ย มันคือ V เท่ากับ ไอ อาร์ ถ้านักเรียนต้องการหาค่า V ให้เอามือปิด V ที่สามเหลี่ยม แล้วจะได้สูตรตัวล่างก็คือ I กับ R คู่กันก็คือคูณกัน ลบปุ๊บ V หายเลย ต่อมาถ้านักเรียนต้องการรู้ค่า I ให้เอามือปิดที่ I นะครับ อ่ะครูปิดที่ I ปุ๊บ ปิดแล้วปิดเรียบร้อย จะเหลือแค่ V กับ R ทีนี้ V อยู่บน R อยู่ล่างนั่นหมายถึงหารกันนะครับ ถ้าต้องการรู้ค่า I จะเท่ากับ V หารกับ R หรือ V ส่วน R เช่นเดียวกันกับ อ้าว ลบไปซะเยอะเลย ต่อได้ ถ้านักเรียนต้องการรู้ค่า R ก็เอามือปิดที่ R ปิดเรียบร้อยนะครับ จะเหลือแค่ค่า V อยู่ด้านบน I อยู่ด้านล่าง นั่นคือ V หารกับ I นักเรียนก็จะมาสามารถเขียนสูตรได้แบบนี้ R เท่ากับ V ส่วน I ตามนี้เลยนะครับ ดังนั้น เดี๋ยวเขียนกลับไปก่อน ดังนั้นกฎของโอห์มจะมีแค่สามสูตรนะครับ ถ้านักเรียนจะจำนักเรียนเวลาสอบเนี่ยอนุญาตให้นักเรียนแคปจอนี้ได้เลย แล้วก็เอาไปใส่สูตรได้เลยนะครับ ถ้าต้องการหาค่าความต่างศักย์หรือ V ใช้สูตรที่หนึ่ง ถ้าต้องการหาค่ากระแสใช้สูตรที่สอง ถ้าต้องการหาค่าความต่างศักย์อ่าขอโทษ ความต้านทานใช้สูตรที่สาม ทีนี้มันหาอย่างไรล่ะ ก็นักเรียนก็ลองมาดูนะครับ หาไง เดี๋ยวลองดูตัวอย่าง อ่าเดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างโจทย์นะครับ เดี๋ยวใช้โจทย์จากข้อสอบไปนะ บอกแล้วนะใบ้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวใช้โจทย์จากข้อสอบนะครับ โจทย์มีอยู่ว่า เดี๋ยวตีกรอบก่อน ให้ลองทำโจทย์จากข้อสอบเลย อ่ะข้อหนึ่งนะครับ โจทย์บอกว่า หลอดไฟฟ้าหลอดหนึ่งมีความต้านทานเท่ากับ ห้าสิบห้า โอห์ม หลอดไฟ มีความต้านทาน ห้าสิบห้า โอห์ม นี่ครูเขียนตัวย่อเลยนะ นักเรียนจะได้รู้ว่าถ้านักเรียนเห็นตัวย่อนี้คือโอห์มนะครับ คือความต้านทาน ต่อเข้ากับความต่างศักย์ต่อกับความต่างศักย์ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ โจทย์ถามว่า จะมีกระแสไฟฟ้าไหลเท่าไหร่ จะมี กระแส ไฟฟ้า ไหล เท่าไหร่ อันดับแรกนักเรียนต้องรู้ว่าโจทย์เขาต้องการถามอะไรนะครับ อ่านโจทย์ให้ดี โจทย์ในณที่นี้ต้องการหา กระแสไฟฟ้า ซึ่งกระแสไฟฟ้าตัวย่ออะไรนักเรียนไปดูด้านบนนะครับ ตัวย่อคือตัว I เขียนไปเลย ทีนี้นักเรียนก็ย้อนมาดูด้านซ้ายนะครับ ถ้านักเรียนต้องการหาตัว I ให้ใช้สูตรอะไร I เท่ากับ V ส่วน R I เท่ากับ V ส่วน R อ่าได้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องหาจากโจทย์คือตัว V กับตัว R เพราะ I ต้องการ V กับ R เอามาหารกัน มาอ่านโจทย์อีกทีนะครับ โจทย์ให้ V มาตรงไหนให้ R มาตรงไหน เขาบอกว่าหลอดไฟฟ้ามีความต้านทาน ห้าสิบห้า โอห์ม ห้าสิบห้า โอห์ม ความต้านทานคือตัว R ต่อกับความต่างศักย์ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ความต่างศักย์คือตัว V เราได้ตัวแปรทั้งสองตัวแล้วคือ R กับ V ให้นำมาแทนค่าในสมการ อ่ะ ดังนั้น V ในโจทย์มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ เอา หนึ่งร้อยสิบ มาแทนค่าใน V นะครับ R อ่า หนึ่งร้อยสิบ ลบไป เอา หนึ่งร้อยสิบ มานะครับ จากนั้น R R ในโจทย์ให้มา ห้าสิบ ในโจทย์ให้มา ห้าสิบห้า นะครับ ก็เอามาแทนค่า จากนั้นแก้สมการ สมการง่ายมากก็แค่หารกันนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สองร้อยสิบ เพราะฉะนั้น กระแส ในข้อนี้จะไหล สอง แอมแปร์ ตอบได้แล้วมีแค่นี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ตัวอย่างโจทย์ อ่ะ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างโจทย์เนาะ ให้ลองไปทำดู เน้นเลยนะ แอบบอกแล้วว่าให้ไปลองทำดู นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวครูจะลอง เอ่อ เมาส์หายไปไหนวะ ไม่ใช่เมาส์หาย อ่ะ มาแล้ว อันดับแรกเดี๋ยวครูจะลองให้ดูโจทย์เนี่ย มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปทำล่วงหน้าเลยนะครับ ลองไปทำดู และได้คำตอบเท่าไหร่ ค่อยว่ากันเนาะ อ่ะ ลองดูอย่าง โจทย์ข้อแรกนะครับ เขาบอกว่า ลวดทองแดงต่อกับเซลล์ไฟฟ้าขนาด สาม โวลต์ หน่วยเป็นโวลต์คืออะไร ความต่างศักย์นะครับ ความต่างศักย์ตัวย่อคือ V ให้เขียนเลยโวลต์วอแหวนอะ V นะครับ มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านลวดทองแดง ศูนย์จุดศูนย์ห้า แอมแปร์ กระแส ตัวย่อคือตัว A รู้หน่วยไง แอมแปร์ แอมออ่าง ตัว A นะครับ อยากทราบว่าลวดทองแดงมีความต้านทานเท่าไหร่ โจทย์ถามหาความต้านทานคือตัว R นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูสไลด์เมื่อกี้นะครับว่าถ้าหา R ใช้สูตรอะไรนะครับ หา R ใช้สูตรอะไรไปดูไปปิดปิดดูนะ ไปปิดเองนะครับทำแบบนี้ทุกข้อเลย แล้วก็แก้สมการน้องไม่ยากนะครับ สมการมีการแก้แค่คูณกับหารเท่านั้นเอง บางโจทย์ก็คูณ บางโจทย์ก็หารนะครับ โจทย์นี้บอกแล้วนะครับ ไปฝึกเองนะ โอเค งั้นสำหรับเรื่องของกฎของโอห์มไม่มีอะไร มีแค่นี้นะครับ ฝากด้วย